ก็สวัสดีพี่ๆ FC นะครับวันนี้ก็ วันอาทิตย์นะครับต่อจากเมื่อวานนะครับของเก่าติดมืออีกแล้วนะครับพี่ๆก็ไม่รู้ว่าเบื่อกัน แล้วหรือยังนะครับ ก็ โหหลายชิ้นนี่ก็ติดมือจนไม่รู้จะติดยังไงนะฮะแต่ก็ มาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ องค์แรกเป็นพระสมเด็จนะครับที่ได้มา ในชุดเดียวกันกับที่เคยลงนะครับกรอบแบบนี้ นะครับ พี่แบบนี้ก็น่าจะต้องตีเป็นวัดระฆังนะครับตีเป็นค่ายใหญ่เลยนะครับหรือจะตีเป็นที่ไหนผมก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วแต่พี่ๆเลยนะครับ ได้มาคู่กันนะฮะได้มาคู่กันกับองค์นั้นนะครับที่เคยลงไว้นะครับ อันนี้ผมน่าจะยังไม่เคยเอาลงอันนี้แต่เป็นคลิปแรกนะครับเอามารวมกับของเก่าๆนะครับที่ติดมือนะครับ เลี่ยมเก่าคลาสสิกสวยเลยนะครับ วันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะ ถ่ายรูปเหมือนกันนะครับ แต่มาจับถ่ายนะครับ ต่อมาองค์ที่2นะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นวัดท่ามาไฟนะครับ ผม อย่างที่เคยพูดในทุกๆคลิปนะครับถ้าเป็นพิมพ์แบบนี้ผมก็ ขออนุญาตเรียกว่าพิมพ์โบราณแล้วกันนะครับเพราะผมก็คุ้นๆมาตั้งแต่เด็กว่าเขาเรียกประมาณอย่างนี้นะฮะเป็นพิมพ์โบราณเป็น อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมชอบเรียกเขาว่าพิมพ์โบราณนะครับ วันนี้ดูจัดแสงกล้องสวยดีนะฮะแนวเนี้ย พี่ท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปนี้นะครับหรือคลิปก่อนหน้านี้คลิปไหนก็ ชอบตรงไหนลองทักมาได้นะครับ นี่เต่าหลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นี้ก็ค่อนข้างนิยมนะในเมื่อก่อน ปัจจุบันไม่รู้ว่ามีท่านใดชอบหรือเปล่านะครับ รอซื้อจุนอย่างนี้นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับแต่ละองค์นะครับในวันนี้ ต่อมาเป็น ปิดตานะครับสำนักวัดสะพานสูงนะครับ ที่ ได้มาคู่กันครั้งนั้นองค์นั้นปิดไปแล้วนะครับเหลือองค์นี้นะครับ ยังอยู่นะครับ ท่านใดสายเครื่องรางนะสาย พระปิดตาถ้าโดนองค์นี้ไปต้องถูกใจแน่นอนนะครับ สวยนะครับเนื้อหาคลาสสิกเลยนะครับ วันนี้ขออภัยนะถ้าถ่ายไวนะครับ ก็เผื่อท่านใดชอบจะได้ปิดพระ ผมจะได้ไปส่งวันนี้เลยนะครับไวๆเลยนะครับ นี่ก็เป็นพระ เนื้อดินนะครับกรุ เขาเรียกว่าพระซุ้มกอนะครับ วันนี้ก็ลงไปนานแล้วนะครับช่วงนั้นก็มีทักมาถ่ายมันเยอะ นะครับ สภาพ ใช้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้ วันนี้ดูถ่ายออกมา แสงดีนะครับเนี่ย ต่อมาเป็นกิ่งเขาเรียกอะไรพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ องค์นี้ก็เขย่าดูมีเสียงกิ่งนะครับ กิ่งคลองตะเคียน อยากรับชมองค์ไหนเพิ่มเติมนะครับอยากให้ถ่ายรูปให้ดูก็ทักมาได้นะครับ สนใจในพระเครื่องของผมนะครับก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็หมายเลขที่ขึ้นมาให้นะครับ 0634326736 นะครับ หรือจะเป็นสายสแกน QR Code แอดไลน์มาได้เลยนะครับ เป็นพระ นางพญา นะครับ เป็นองค์จิ๋วพิมพ์เล็กอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ทักมาได้เลย ต่อมาเป็นพระปิดตานะครับ เป็นเนื้อ ผงน้ำมันหรือเปล่าแบบนี้นะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ ก็ได้ ชาวบ้านมานะตอนนั้น หลวงปู่โตะนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โตะ ก็สภาพบ้านๆเลยนะครับ ตอนนั้นได้มาแบบมีเป็น พิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เก่าๆนะครับ ลงถมรัก ปิดทองแปะทองนะครับ องค์นี้ก็ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แบ่งปันมาให้นะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบ ทักมาได้นะครับ ก็ช่วงนี้พี่ๆ FC นะครับ น่าจะ แบบว่า เงียบๆนะครับ ค่อนข้างเก็บตัวนะครับ <laughs> นี่ก็เป็นหลวงพ่อเพชรนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเพชร ก็เนื้อสวยใช้ได้นะครับ ไม่รู้ผสมขันเงินหรือเปล่านะฮะ ออก เงินเงินขาวๆนะครับ นี่หลวงพ่อเงินอีกแล้วนะครับ อยู่ในเลี่ยมเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ นี่ทนายบอกว่าอยู่ในเลี่ยมนะ แล้วมองไม่ค่อยชัดนี่ก็ลอง ชมกันได้นะ เดี๋ยวจะลองเอากล้องแนบแล้วก็ถ่ายให้ชมชัดๆเลย เป็นผิวกุนะครับ เนี่ยดูรู้เลยว่าเป็นผิวกุ ขออภัยเสียงรถนะครับ พอดีก็ถ่ายในหอนะครับ ต่อมาเป็นพระ อุปคุตนะครับเป็น น่าจะทางอุปคุตนะพวก กุเขมรนู่นนี่นั่นผมก็ไม่เป็นนะครับไม่เป็น ซื้อมาเพราะว่าเนื้อหาเขาเก่านะครับ จะเป็นสำริดแล้วนะครับเนี่ยเก่าความเก่าเขา ท่านใดชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็น พระ นะครับในคลิปนี้คลิปไหนนะครับก็ทักมาได้อันนี้ก็เป็น จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับไม่ใช่องค์เดียวก็ไม่ใช่คนละไม่ใช่องค์เมื่อวานนะครับเป็น คนละองค์กันนะครับ องค์นี้ก็ที่ได้มา กะจอบเล็กตอนนั้นนะครับ ก็เกือบปิดไปแล้วนะครับแต่จอบเล็กองค์นั้นก็ปิดไปแล้วนะครับเหลือจอบใหญ่องค์นี้นะครับก็ยังอยู่นะครับ ของดีนะครับวันนี้ได้มาจากที่อยุธยาเลยนะครับ เดินตลาดอยุธยาแล้วก็เจอผู้ใหญ่ใจดีแบ่งมาให้นะครับ ต่อมาเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับของหลวงพ่อเงินนะครับเป็น เนื้อดินนะครับ เป็นอีกหนึ่งองค์ที่เนื้อหาก็เก่านะครับ สภาพ แบบไม่ใช่สภาพเก็บนะครับก็ สวยงามอยู่นะครับยังคงสภาพความสวยไว้นะครับ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับเป็นของหลวงพ่อเงิน ต่อมาเป็น เขาเรียกว่าสมเด็จนะครับปกโพ9ใบนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นที่นิยมนะครับช่องเราถ้ามาลงก็แป๊บเดียวปิดนะครับองค์นี้ก็อยู่ติดมือผมมานานแล้วเนื้อหาดีนะค่อนข้างดีนะครับมีพวก เส้นเกษามวลสารนู่นนี่นั่นดีนะครับองค์นี้ผมบอกเลย นะครับเป็นข้างหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับแล้วก็จะมีเป็นข้างหลังยันนะครับแต่ว่า องค์นั้นผมก็ปิดไปแล้วนะครับปิดไปแล้วเหลือ แค่องค์เดียวองค์สุดท้ายแล้วนะครับเป็น ข้างหลังพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ มีพวกเส้นมวลสารดีนะครับเนี่ย ความสวยองค์นี้ไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับ จริงๆองค์นี้เหมือนจะปิดไปแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่า แหมเขาเปลี่ยนใจก่อนนะครับ ต่อมาเป็นพระสมเด็จนะครับไม่รู้ว่ากุไหนนะครับองค์นี้ผมก็น่าจะเพิ่งลงไปเมื่อเร็วๆนี้มั้งครับเนี่ย ข้างหลังมีเป็นแบบคราบ น้ำมนต์คราบอะไรด้วยนะฮะ หรือเปล่าไม่รู้นะครับคราบกุคราบอะไรผมก็ไม่เป็นนะครับ ก็พอรู้นิดนึงนะครับ ข้างๆนะครับ ต่อมาองค์สุดท้ายนะครับก็ เป็นพระสมเด็จนะครับ แบบนี้ก็น่าจะต้องเป็นวัดเกตนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ชั้นนะครับ ก็ลองนับกันดูนะครับ อยู่ในเลี่ยม สไตล์แบบ บ้านๆนะครับ เนื้อหาเขาดีนะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในกรอบนะ แต่ว่าถ้าดูผ่าน กล้องดูผ่านอะไรนี่ เนื้อหาเขาแบบว่ามีมวลสารมี เนี่ยเม็ดลงเม็ดแร่อะไรของเขาด้วยนะครับเนี่ย ไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์อย่างที่เขา ว่ากันนะฮะ ครับผมคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมและชื่นชอบก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ